สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิร์ดคือกูทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้นางน้อยกับอ้ายก็สิมาปาดแตงโมกินเพราะว่านางน้อยเพิ่งสิกลับมาแต่โรงเรียนนางน้อยก็สิมีเรื่องมาตอบ ทุกๆ FC ที่น่ารักของนางน้อยที่ถามมาเนาะว่าอ้ายเพิ่นนี้แม่นลูกของแม่แป้งบ่หรือว่าแม่นลูกของผู้ใดมาแต่ไสหั้นนะมื้อนี้นางน้อยอ้ายอีแม่สิมาตอบแต่นางน้อยฮะบ่ฮู้หยังดอกให้อีแม่เพิ่นมาตอบเองเนาะแล้วก็เฮ้ออ้ายเพิ่นตอบเองพออันแม่เพิ่นก็ยังไปทอดสาหร่ายแห้งมาสู่นางน้อยกินอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเอาไว้ดนเดี๋ยวมันสิยากกรอบหั้นนะเพิ่นก็ยามมาแล้วก็นางน้อยสิให้อีแม่เพิ่นมาเว้าเฮ้อ FC ฟังจากปากของอีแม่แล้วก็อ้ายเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาแล้วเอาอ่ะอ้ายปาดแตงโมเลยอ้ายอะ
แม่
สาหร่ายกรอบ
สาหร่ายกรอบ หาแม่กะ ก้อย
<laughs> ได้ต่อ
สบายดีป่าลุงสบายดี FC สุกูสุคนเด้อจ้ะ
อ้าว
ย่อ
เออ ก็ป้านเนาะอ้ายป้าได้เลยเห็นว่าเข้ากองมาแล้วก็ตะนึตะนะอะไรอ้ายเฮาก็
เออ โอ้ย
บ่เป็นเด้ <laughs>
ปาดเอาเอาใบให้กระต่ายแน่ล่ะเบิ่ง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 คอยปาดเออนี่ตัวนี้เพราะว่าให้กระต่ายเฮานี่โหเบิ่งได้อ่าน้ำหวาน
มาอยู่นี่
อ้าวนางน้อยก็สิให้อีแม่เพิ่นเว้าเนาะ
เว้าไปเลยเว้าหยัง
อันน่ะ มี FC ถามมาว่าอ้ายแม่นลูกผู้ใดมาแต่ไสอ่าซื้อแนวใด
อ๋อ้
เพิ่นว่าแนวนี แม่นลูกกันของสาวแป้งบ่อ่าลุงเพิ่นถาม FC ถามก็ให้อีแม่เพิ่นมาตอบเนาะบัดนี้
จ้า จ้าปากมาแตงโมแล้วเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย
รอฟังรอฟัง
รอฟังก่อนเด้อจ้าสิเป็นลูกบ่เอาไว้ให้อันนั้นได้นี่
น้องกระต่าย
น้องกระต่าย ว่าส่วนนี้ผักบงก็ระดับห้าพัน
เป็นกินหลายอะนะ
บ่กุ้มมือเลย กินหลายแหละ แตงโมนี่ก็พากันไปซื้อโชว์ดอกไม้แล้วก็พากันแวะแวะซื้อเอาไว้ให้น้องตายเลยตัวนี้อ่าโอ้ยคำเขาคำเขาเลยพี่น้องเลย
แสงสิเบิดแล้ว <laughs> นางน้อยเพิ่งมาแต่โรงเรียนแล้วก็อันนั้น มาแต่ไปเบิ่งสวนดอกไม้เนี่ยเนาะไปเบิ่งเลอะเบิ่งดอกไม้หั้นนะ
เลือกเบิดชวนอ่า
ได้ดอกไม้คนละต้น
ใส่ลงไม้คนละต้น
มาฟังคำตอบเลยแบบนี้
อืมหวานหวานอย่างเงี้ย
หวานบ่แม่นเรื่องซื้อ
มือเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเฮาจงไว้เทิงโพดบ่เนาะ
โอ้
เอาบ่มไว้อืมหวานกินแตงโมบ่อุ้ยอันนี้ก็มื้อนี้ก็อาก็มาแต่แต่เช้านี่เนาะไปส่งสการแม่เฒ่านวลจันทร์แม่นางใหญ่ก็บ่เคยเห็นแล้วก็บ่ได้เคยคุยบ่เคยได้เว้าบ่เคยสัมผัสหยังกับเราเนาะแต่ว่าอ่าเพิ่นผัดเสียอยู่บ้านใกล้ๆนี่ก็เลยว่าอ่าทีมงานที่อยู่ในห้องเช่าเฮานี่ก็เลยพากันไปเนาะว่าคะแนวคนที่บ่มีพ่อมีแม่เนาะอาศัยไทบ้านไทเมืองแม่หยังหั้นน่ะก็เลยว่าพากันไปซอยแม่หยังเพิ่นเด้ไปส่งสการแม่หยังกลับมาแล้วก็มีข่าวดีของอ่าสาวอ้นน้อยพร้อมเด้
เห็นอยู่
อ่าเพราะว่ามีผู้ใหญ่สองกำสองฝ่ายมาทาบทามเนาะมาทาบทามนะว่าเขาเจ้าอันนี้ได้อยู่ได้หยังแม่หยังทำนองนี้แหละคือผู้คือในคลิปอ่าที่ของสาวอ้นสาวอ้นน้อยเนาะเพิ่นเพิ่นได้อัดคลิปไว้แล้วก็ส่งแล้วเอาลงแล้วกรอบนะ
ไว้โดนคนนี้คือกินกรอบ
ต่อมาก็สิมาตอบ ตอบตอบคำถาม ตอบคอมเมนต์ที่ถามมาหลายหลายคลิปเนาะสงสัยว่า
แตงโม
ผู้ชายผู้นี้เป็นไผว่าผู้ชายคนนี้เป็นเป็นไผลูกของแม่นางใหญ่บ่แต่เก่าว่ามีแต่ลูกสาวเป็นหยังจังว่าปะโลปะเลขึ้นมาเป็นลูกชายอันสิ่งที่ว่าแม่นางใหญ่เอิ้นลูกชายเนี่ยก็คือว่าแม่นางใหญ่บ่มีลูกเนาะบ่มีลูกบ่มีลูกผู้ชายเด้อบ่มีลูกผู้ชายแล้วก็อายุก็ไล่ๆเดียวกันกับนางใหญ่เนาะไล่เดียวกับนางใหญ่แล้วก็แถมก็ยังเป็นอ่าลูกของอ้ายของแม่นางใหญ่ที่เพิ่นอยู่ปากเซแม่นางใหญ่ลงไปบุญลงไปบุญอ่าอ้ายครบรอบร้อยวันเนาะแล้วก็หลานก็ขอขึ้นมาดิ้นนำเพราะว่าเรียนก็จบแล้วเรียนจบแล้วล่ะยังบ่ทันได้มีเวียกเฮ็ดงานทำหยังก็เลยว่าอ้าวขึ้นมาดิ้นนำแล้วก็แม่นางใหญ่ก็มันบ่มีผู้ชายแน่เนาะก็เลยว่าส่วนหลายน่ะอยากเอิ้นว่าเป็นลูกๆลูกๆแม่หยังให้ทำนองนี้แหละคือแม่นางใหญ่ว่าหั้นแหละบ่บ่แม่น <laughs> บ่แม่นลูกของแม่นางใหญ่เด้ออ่าถ้าได้ก็เป็นการดีเด้อจ้ะ <laughs> แต่ว่าบ่มีแหละ
เอฟ ซี เพิ่นถามหน้าคล้ายกันหั้นนะหน้าคล้ายกันอยู่แต่ว่าติดที่ดังหั้นนะดังที่แม่อันนั้นนะอันมันบ่ค่อยได้งามปานใด
อ๋อ แม่
อายดังโด่งอายค่ะ
เขาเจ้าอยู่เพื่อนเขาเจ้าสีดังงามเบิด แล้วก็อายเด้ว่าจังไดซื้อจังไดบอกเพิ่นด้วยค่ะ
สบายดี เอฟ ซี ทั้งหลาย อันนั้นน้องมีชื่อว่า ชื่อจริงชื่อว่าสมหมาย เกี้ยววงเดือน ชื่อเล่นแม่นชื่อจ๊า อายุแม่นสิบแปดปีเด้อ
แปดปีแล้ว
ชื่อจริง
อืมขายขายของค่าใจเนาะจ้าพี่น้องเอ้ยเป็นลูกของอ้ายของแม่นางไงเนาะจ้า ซื้อจ้านี่กะ ก็จังได้จ้านี่ปกติเราสิเอิ้นเพิ่นสาวห้ำน้อยห้ำน้อยมันหยังความฮักความแพงขนาดพี่น้อง แต่ว่าจ้านี่เพิ่นมักสุดๆเลยคือ หนังการ์ตูน จะมาจ้าจริงจ้านี่ เริ่มจากสุดทับอิฐจนถึงกระเท้าสุดเดียวนี้ ถือว่าของเพิ่นพอเพิ่นซื้อมาเป็นอัลบั้ม ขอแต่มีจ่าจริงจาเป็นปอยให้เพิ่นแล้วก็แม่เพิ่นสามารถเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังได้แต่ยังน้อยพี่น้องเอ้ย อาจจะว่าใหญ่นี่จะก็บ่ฮู้เพราะว่าแม่นางใหญ่ก็บ่ได้อยู่นำตอนตอนตอนใหญ่เนาะตอนทออยู่นำในตอนน้อย
อายอายฝากเนื้อฝากตัวแน
เออ่
อั่น ขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อ น้องว่าน้องจะ จะเฮ็ดช่องเนาะ แต่เคยเฮ็ดมาแล้วมันเคยล้มเหลวเทื่อหนึ่ง
อ่า
ญ้อนโทรศัพท์มันแบบอยากร้างหน่อยหนึ่งนะ <laughs> เข้าไปแล้วมันไปแปลงน่ะหมุนหมดพี่น้องเอ้ย ไอ ดี เก่าหยังก็บ่จื่อ ว่าสิมาอาศัยอันนี้แหละ อ้าเพิ่น
ตั้งใหม่ๆเนาะ
ให้ตั้งให้ใหม่เด้
อ่าก็สงสัย <laughs> พู้นแหล้วพาไปหาสะโอนใหญ่พู้นแหละ เพราะว่าหลานชายเพิ่นเคยตั้งช่อง YouTube มาก่อน แต่ว่า มีการผิดพลาดในที่ว่าโทรศัพท์มันก็เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าแน่ มันบ่
ทันสมัยแน่นะ
มันบ่ทันสมัยนี่มันหยังแน่ล่ะอยากให้หมู่ไปล้างเครื่องให้ล่ะไปล้างเครื่องโดยที่ว่าบ่ฮู้ว่า
ข้อมูลสิหาย
ข้อมูลน่ะที่เฮาอันนั้นนั่น YouTube ของเฮาค่ะบ่จื่อฮอดรหัสแม่นหยังมันเลยก็เลยว่าเอ้า ทิ่มไปเลยซะว่าโอ้ยแต่เสียดายเนาะ แต่ว่า
แม่
เพิ่นก็ว่าจะตั้งช่องใหม่แต่ว่า จักสิมื้อใดล่ะสิให้นางน้อยเพิ่นพาไปหาสะโอนใหญ่พู้นแหละอาศัยเพิ่นตั้งให้แล้วก็สิจดรหัสไว้ เพื่อว่า ถ้าโทรศัพท์เพหรือว่าแม่นหยังก็ยังพอได้จื่อรหัสแล้วก็พอได้เอาไปใส่หั้นเนาะ ขอฝากร้านใส่นี่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันได้ตั้งช่องเนาะ
รอติดตาม
เอาฝากไว้ก่อน <laughs> รอติดตามจ้ะ
อายเพิ่นก็ยังอายๆกล้องอยู่ เดี๋ยวก็สิตั้งช่องตัวเองแล้วก็บ่อายแล้ว
แต่ก็เป็นความจริงนะพี่น้อง
แซ่บ
แม่นคือความจริง
มืดได้เนาะ มืดเขามืดเขามัวแต่เว้า
นั่นแหละ
แซ่บไหมกินตัวนี้แล้วมากินตัวนี้บ่เข้ากันเลย เดี๋ยวมิ้น
<laughs> เข้ม
ออกมันๆเข้มๆ
แม่น อายเพิ่นเจ็บคอเด้ข้อยว่ากินหวานบ่ได้ก็กินเค็มเอา
นัวๆ
<laughs> พี่พี่มา
<laughs> เอ้อเอาหมุกไอ้แม่นแล้ว
แห้งได้หมู่แห้งเต้เนี่ยหมู่เพิ่นเด้รุ่นไวๆกัน เออรุ่นซ้ำๆกัน รุ่นไวๆกัน เอ๊ะ
อืมนอนทั้งทาง
รุ่นโลนอนค้างในนี้เลยเขาไปนอนข้างกระเป๋าอายเหมือนนะคะ อายตากระเป๋าไว้โยนไกลมองประตูเด้อืมมีเข้ากันเลยแต่ก็แซ่บอยู่นะแม่
อ่าเจ็บบอกให้เจ็บ <laughs> เอามาอยู่อ่ะ
คลิปนี้นางน้อยก็ต้องได้ขอลาป้าลุงเนี่ยไปก่อนเด้อจ้า คลิปนี้มาฟังเกี่ยวกับเรื่องของอายเพิ่นซื้ออายเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ใส่ซื้อแนวใดเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไท และก็ฝากเนื้อฝากตัวอายเพิ่นในเด้อจ้า
แต่มันยังบ่มีช่อง
ขอลาไปก่อน ให้ป้าลุงรอติดตามตอนต่อไปอายเพิ่นสิตั้งช่อง แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใด